สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสายด่วนนะครับก็จะเป็นลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สามนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับสำหรับแนวทางในลาวพัฒนานะครับช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆบางทีก็ส่วนมากจะไปเป็นเลขเด่นนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะนะครับก็คือเป็นเลขล่างชุดหกตัวประมาณนี้นะครับส่วนมากจะไปทางเด่นทางโน้นนะครับเนาะส่วนแนวทางชุดสี่ตัวนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับช่วงนี้นะครับอย่างล่าสุดนะครับผมให้วิ่งรูดที่สามเนาะนะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับเจ็ด สาม หนึ่ง ห้า เก้านะครับเจ็ด สามเลขล่างชุดหกตัวหนึ่ง ห้านะครับเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวห้า เก้า หก ของเราขาดแค่คู่นะครับ เก้ามาห้ามาสามมานะครับ ขาดแค่เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขหกนะครับ อืมนะครับผมเนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับผมเม็ดเดียวให้สามเก้านะครับ ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่เจ็ดสามเนาะนะครับเป็นเลขเด่น เลขล่างชุดหกตัวนะครับทางบ้านเราอาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับเนาะก็ท่านใดที่มีโชคก็ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ติดตามแนวทางชุดสี่ตัวก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับในงวดที่แล้ว ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับในงวดนี้เนาะ สองนะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามนะครับผม สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับ ตัวประกบคู่นะครับผม ศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่นะครับพี่ๆเนาะ ศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่นะครับ มาดูในตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ สามนะครับ หนึ่ง สามนะครับพี่พี่ ส่วนนะครับเลขสามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง ศูนย์สามนะครับ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ห้านะครับผม ก็ในงวดนี้ชอบเลขเลขต่ำนะครับพี่ๆเนาะในงวดนี้ชอบเลขต่ำนะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ส่วนเลขเด่นตารางนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขพี่น้อง นะครับ เลขพี่น้องก็คือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสองนะครับผมเนาะหนึ่งกับสองนะครับพี่ๆสำหรับเลขตารางนะครับ วิ่งรูดเม็ดเดียว วิ่งรูดเม็ดเดียวผมให้ไปที่เลขสองนะครับให้ไปที่เลขสอง ส่วนตัวเจาะนะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียวผมให้ไปที่เลข ศูนย์สาม นะครับ เม็ดเดียวนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆเป็นความชอบส่วนตัวเนาะท่านใดชื่นชอบตามได้นะครับเดี๋ยวบางท่านจะงงว่าอ้าวให้วิ่งรูดที่สองทำไมเม็ดเดียวให้ศูนย์สามนะครับก็ เด่นเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยก็คือทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆเนาะศูนย์สามเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเนาะต้องบอกพี่ๆสมาชิกแบบนี้นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ